อ๋อ อืม
สวัสดีครับ ครัวตาเล็กนะครับ วันนี้มา ต้มเนื้อครับ ต้มแซ่บเนื้อครับ ต้มขม ซื้อเศษเนื้อกับเครื่องในมาครับ อันนี้เราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปก่อนครับ ใส่ไปชามหนึ่งเลยครับ นี่ครับ มันจะได้หอมหอมครับ แล้วก็ตามไปด้วยเกลือครับ เกลือ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อครับ เนื้อครับ แวบลงไปเศษเนื้อครับ แต่เศษมันใหญ่ครับ อืม นี่ครับผ้ายีริ้วครับ ตับเหล็ก ดอกจอกครับ ดอกจอก เหมือนดอกจอกจริงๆเลยครับ โอยน้ำเต็มเลยครับ แหมลืมซื้อสับปะรดไป นี่ต้องเคี่ยวนานๆ ถ้ามีสับปะรดนะครับ มันจะได้นิ่มเร็วครับ พอแล้ว นะ เดี๋ยวเรา สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ เปื่อยเมื่อไหร่แล้วค่อยเอาขึ้นมาหั่นแล้วก็ต้มน้ำใหม่ครับ น่าจะเป็นสองชั่วโมงแล้วครับ ต้มไปชั่วโมงครึ่งแล้วครับ นี่แทงทะลุแล้วครับ ใช้ตะเกียบไม่ต้องเสียมนะครับเนี่ย แทงทะลุใช้ได้เมื่อกี้ผมหั่นไปชิมแล้วครับ กำลังดีเลย นี่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวก็อร่อยแล้ว พอเคี่ยวแล้วทำให้น้ำอร่อยครับ เดี๋ยวผมก็จะออกไปหั่นก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ปรุงใหม่ อืม พายีริ้วมันครับ อร่อยมากเลยอันเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยครับ ดอกจอก นี้ เศษเนื้อครับ มันไม่ค่อยเศษเท่าไหร่ครับ ดุนเบลอเลย ครับ ทีแรกผมว่าจะเปลี่ยนน้ำนะครับ ผมไม่เปลี่ยนนะครับ น้ำอันนี้มันอร่อยครับ เดี๋ยวผมปรุงน้ำนี้เลย แม่ขนอก้อนมา
หมดเลยเหรอคะ
เอาไปสองถุงก่อน ร้อน นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ อุ้ยร้อน หยิบนี่ขึ้นมา โอ้ย โอ้ย ต้มเองนี่มันคุ้มค่าจริงๆครับ อร่อยด้วยแล้วก็ได้เยอะด้วย ผมซื้อมาเท่าไหร่วะ เที่ยวแรกร้อยหกสิบเนื้อมัน แล้วผมไปเอาเครื่องในอีกสองร้อย สามร้อยหกสิบครับ เนี่ยหม้อเนี้ย เนื้อเพียบเลย ใช้ใช้เวลาต้มชั่วโมงครึ่งพอดีครับ ชั่วโมงครึ่งเปื่อยพอดี แต่ว่าใช้หม้อเตนเลสนะครับ ถ้าหม้อปีเนียมมันอาจจะช้ากว่านี้หน่อยนึง หม้อเตนเลสเนี่ยมันให้ความร้อนดีครับ อ้าว เอาพอแล้ว พอแล้ว เอามาใส่เลย อ้าว พอ แล้วก็ เดี๋ยวทำน้ำจิ้ม คั่วข้าวคั่วครับ ข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งครับ คั่วทำทำเป็นข้าวคั่วจะได้ทำน้ำจิ้มครับ ครับ น้ำพริกครับ ใส่พริก เขาเรียกอะไร ส่งมาจากภาคเหนือเลยครับ พริกป่นที่ไว้ทำลาบอะครับ หอม กลิ่นคล้ายๆหม่าล่าครับ แล้วนี่ เวลากินเราก็เติมครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ ผมลองชิมไปคำนะ อืม อันนี้มันจะหอมครับ นี่ครับพริกกบ เพื่อนส่งมาให้ครับพริกลาบ แล้วก็มีถั่วเน่าด้วยแผ่นๆนะ เดี๋ยวมาชิมอันนี้ว่า พอใส่พริกลาบไปแล้วรสชาติจะเป็นไงครับ อืม เอากินเนื้อมา เว้ยเอาเนื้อวะ อืม แอคชั่น
โอ้ย คุณผู้ชม <laughs> อ๋อ อืม
อร่อยไหม
อืม <laughs>
กำลังดีไม่ไม่เละเกินไป
อร่อย
อืม ผมก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้ไว้กินหม้อหนึ่งเลยครับ อร่อยมากเลย ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมทีนะครับ สวัสดีครับ